อันดมยังอภินหปัจเวกนปาทังพนามาเส
ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาติธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าพระพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยเน เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จากทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ จากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาติธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยเน เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จากทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ จากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาทิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาทิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าพระพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยเน เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพระพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโก มิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยเน เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยเน เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาทิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จากทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาทิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เบียทิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าพระพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ อยากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล